ONE ลุมพินี แอนตาคาเซมได้สดสยบราฟฟี่โบฮิกศึก ONE ลุมพินี สามสิบเจ็ด ศึก ONE ลุมพินี สามสิบเจ็ด เดินหน้าแจกความสนุกให้กับแฟนกีฬาการต่อสู้แบบจัดเต็มเหมือนเช่นเคยเมื่อช่วงค่ำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา โดยเหล่านักต่อสู้ฝีมือชั้นนำทั้ง สิบสอง คู่ต่างสร้างผลงานสุดประทับใจเพื่อไล่ล่าเป้าหมายการเป็นนักกีฬา ONE อย่างเต็มตัว คู่เอกของรายการขุนเข่าแดนน้ำหอม ราฟฟี่โบฮิกนักชกแกร่งวัย สามสิบสอง ปีจากฝรั่งเศสอดีตแชมป์เวทีลุมพินีรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอเปิดหน้าวัดความสดแอนตาคาเซม รุ่นน้องฟอร์มแรงวัย ยี่สิบสี่ ปีจากเบลารุสที่หวังกลับมาเก็บแต้มชัยต่อเนื่องให้ได้เจอกันในกติกา Muy Thai รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ เปิดฉากมายกแรกรูปเกมยังเน้นดูเชิงกันเป็นหลักอาวุธของทั้งสองฝ่ายไม่เข้าเป้าเท่าที่ควรยกสองราฟฟี่โบฮิกมีลูกฮึดเดินเข้าทำพร้อมใช้ลูกเตะเป็นอาวุธนำทางเข้ายกตัดสินเกมพลิกเมื่อแอนตาคาเซมได้จังหวะปล่อยหมัดเข้าเต็มหน้าราฟฟี่โบฮิกส่งลงไปนอนโดนนับแปดส่งผลให้จบเกมแอนตาคาเซมเป็นฝ่ายได้รับการชูมือชนะคะแนนเอกฉันท์เดินหน้าเก็บชัยชนะสองไฟติดต่อกันได้อย่างสวยงาม ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์พ่อน้องฉลามก้องธรณีสอสมหมายมวยซ้ายจัดจ้านวัย ยี่สิบหก ปีจากเพชรบูรณ์ตามล่าชัยชนะไฟที่ สี่ ติดต่อกันดวลแกร่งคู่ปรับจากแดนซามูไรทาอิกินาอิโตะผู้รั้งอันดับ สี่ แรงกิง ONE Muy Thai รุ่นฟลายเวทโดยสู้กันในกติกา Muy Thai รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ หลังเสียงระฆังดังขึ้นก้องธรณีสอสมหมายเดินเกมด้วยความมุ่งมั่นใช้อาวุธซ้ายลูกถนัดเป็นทีเด็ดโจมตีต่อเนื่องยกสองมวยซ้ายจากเมืองมะขามหวานยังปักหลักปล่อยอาวุธได้จะแจ้งมากกว่าแต่ทาอิกินาอิโตะยังอึดทนเอาตัวรอดไปได้เข้ายกสุดท้ายก้องธรณีสอสมหมายรวมพลังทั้งหมดหาช่องเข้าทำแบบไม่มีพักสุดท้ายจบเกมนักชกขวัญใจคนไทยเป็นฝ่ายชนะแต้มเอกฉันท์พร้อมเพิ่มสถิติชนะเป็น ห้าจากหกไฟได้สำเร็จ สี่ นักกีฬาฟอร์มจัดรับโบนัสกลับบ้าน จากการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความเร้าใจเกินพิกัดบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงเปิดกระเป๋าแจกเงินรางวัลโบนัสพิเศษให้กับนักกีฬาที่โชว์ผลงานเข้าตาทั้งหมด สี่ รายรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท หนึ่งล้านสี่แสนบาท ได้แก่ หนึ่ง เอลิสคาเซม โบนัส สามจุดห้า แสนบาท สอง ก้าวไกลชห้าพยัคฆ์โบนัส สามจุดห้า แสนบาท สาม ลำน้ำโขง บี เอส Muy Thai โบนัส สามจุดห้า แสนบาท สี่ ฤทธิเดชสอสมหมาย โบนัส สามจุดห้า แสนบาท สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี สามสิบเจ็ด คู่เอกแอนตาคาเซมชนะคะแนนเอกฉันท์ราฟฟี่โบฮิก Muy Thai รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ คู่รองฤทธิเดชสอสมหมายชนะน็อกเทพทักษิณสอสรสิงห์เวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของยกสอง Muy Thai แคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอ ลำน้ำโขง บี เอส Muy Thai ชนะน็อกสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนาทีที่ สองนาฬิกาสามสิบนาทีของยกแรก Muy Thai รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ เพชรศิริชัยเดชเพชรศรีทองชนะคะแนนไม่เอกฉันท์สองฝั่งโขง เอฟ เอ Group Muy Thai แคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอ ก้าวไกลชะห้าพยัคฆ์ชนะน็อกพันมงคลสมงคลการช่างนาทีที่ หนึ่งนาฬิกายี่สิบเก้านาทีของยกสอง Muy Thai แคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอ ทหารเอกนายกเอท่าสาลาชนะคะแนนไม่เอกฉันท์มหาหินนักบินอะไหล่ Muy Thai แคทเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอ ก้องธรณีสอสมหมายชนะคะแนนเอกฉันท์ทาอิกินาอิโตะ Muy Thai รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ อัสลามจอนออติคอฟชนะ ที เค โอ เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์นาทีที่ ศูนย์นาฬิกาห้าสิบนาทีของยกสาม Muy Thai แคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอ เอลิสคาเซมชนะน็อกชัยสอสอต้อยแปดริ้วนาทีที่ สองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีของยกสอง Muy Thai แคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอ มอริสบริยานชนะซับมิชชั่นกันต๊อกต๊อกบาทาชูลูนนาทีที่ สองนาฬิกายี่สิบสามนาทีของยกแรก เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ คาโลบูมินาอังชนะคะแนนไม่เอกฉันท์เดนิสอันรีฟ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ คอมรอนเบกออติคอฟชนะคะแนนเอกฉันท์เพอร์ซิวานอูโมอัมบี เอ็ม เอ็ม เอ แคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอ ติดตาม ONE Championship และ ONE ลุมพินีได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม สแลช วันขีดแชมเปี้ยนชิพ